โอ้พี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้ได้ของฝากจากลานเนาะลานนางเนาะพี่น้องเนาะจากพ่อเพิ่นเอาของฝากมาได้หนูพี่น้องสองโตใบเตียนลามเนาะลามใส่ ใส่หยังบ่ตุกตา
ใส่
กระบัง
ใส่กระบังใส่มักแตงพี่น้องและก็ใส่
นี่มาเบิ่งนำกันพี่น้องนี่
ยอด ยอดมักเอื้อ
มีน้ำบ่จัก โอ้ โอ้บักเสืออีคู่ โอ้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 พี่น้องเอ้ย โอ้ เอานุ่มนำ โอ้โอ้ เฮ้ย สองตู้พี่น้องเอ้ย อ่าตู้ มันระบบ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  มันระบบมันระบบมันระบบ
เบิดเลย
โอ้หมดเลยพี่น้องเอ้ยหนูสองโตพี่น้องลามมือนี่ นี่โอ้เปื่อยขนาดเปื่อยเปื่อยเลย นี่พี่น้อง โอ้ แซ่บๆนัวๆคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ ได้ลำหนูสองโตพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย แซ่บเบิ่งเห็นอยู่บ่ เออเห็นอยู่ อ่าสวัสดี สวัสดีสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ลำหนูของของฝากจากลานนางเนาะนี่พี่น้องเอาเนาะนำไปเอาอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้
มาพี่น้องมา
เบิดเด้อ
แซ่บๆ แซ่บๆนำกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้กับบรรยากาศ หนู หนูปลาอ่าหนูนาหนูปลาพ่อเจ้าถึงแฮวพ่อเจ้าวะ
เออน้องอ๋อย
เออดู นี่หมออาจารย์สอน
อยากไปจริง
นี่อ่านบ่เอามาอนุญาตอ่านเบิ่งเฮ้ยมาอนุญาต
จ้ะ
ไม่อ้าวไก่
มาเด้อมาเด้อลูกหลานกินข้าวนะแม่เด้อ
อืม
กินข้าวตอนเช้า
มาเด้อ เอฟ ซี มาสุกุสุคนมื้อนี้กินข้าวนำบาเชียนแซ่บๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
อืม
มาเด้อ เอฟซี
ได้
สกูสคน
มื้อนี้ได้ลำหนู
มื้อนี้มากินข้าวนำบ่าวตุ๊กตาเด้อกินลำนูพี่น้อง
อ้าวยับยับนั่งยับมาจะหน่อยบ่เทิง นี่ถึกแฮวพอมันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พอลาน อืม แบบ
จ้าน้องอ๋อย มันคือบัง
อืม
มีต้มหน่อไม้นำพี่น้อง
อ่ะกินเด็ดเลย ตัวนูน
มีผักพี่น้อง
จับไผ่จับมันเลยกิน
จำกับเจียวปลาแดกพี่น้อง
จานล่างจานใต้เบือ เดี๋ยวตามผมก่อน ในสุดใส่เบือจะไป เกี่ยว อืม เด็ดเลย แซ่บบ่แม่
แซ่บ อร่อยมาก
บางหน้าบางเยอะ บางยำเยอะ
ทำไม
ไอ้บัง
นั่นแหละ บังพลีนาง
อืม มันขนาดพี่น้องเอ้ย หนู ถึงแห้ว
จับไปอะไร
จ่าไต จ่าเลย บอกกด
หมด
ก็ไม่จับ
ดึงจะรอก โอ้พี่น้องแซ่บมากพี่น้อง อาหาร ลาบหนู
นาไตอะไร
ผักกูด อีแม่ไปหาเอง กับร้าน นั่นแหละแรงไรกูไปอยากกูเปล่าไปให้กี่ล่ะ ตองดะ เอากูเปล่าตัวจ้า เคยมายันกระจึง
เจ็บ เรกมันเลย
เองกี่โยกายอัพตัวดวงอาจารย์ลอด อืม สดน้ำ อืม มันขนาด ลำใส่แตงกวา แล้วก็ยอดบังอึ บรรยากาศครึมๆฝนสิตก หรือมืดๆ ฮลุก cái cất lục ปะโป กดเฮ้ยเฮ้ยนี่ล่ะบึนบึน มาต้อง
ลึกมาก
ลูกได้ อ่า อร่อยดิจู งะชื่อบึนบึนอ่อนตะแต้วแต้วแต้ว
น่า
กดอย่าเออตัวอีก เดี๋ยวก็ตรงหนังแกตรงมาเยอะ มาข้างบ้านมันจะ
โลกแห่งโคกมัน
แซ่บป่ะร้านนั่ง แซ่บลูกร้าน
ดีจูเด็กคนมึง
หนู
ตัวมึงทำไม
เอออยู่หมดเป็ดเลยเช็ด จากบนโทรศัพท์แล้วจัดการ
โอ้มองไปอยู่
ลบตัว ป้องกันสองชั้น
อุ้ยมันจะ
การตั้งป้องกัน
โอ้พี่น้องอร่อยมากพี่น้อง
เจอแต่สิบเอ็ด
ตาตาตา
มันบอก สิบเอ็ดปลาย ต่อสิบสอง
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลากหลายพี่น้องเอ้ยขอโจะเท่านี้ก่อนเนาะอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อแต่ต้นจนจบเนาะเอาคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีบ๊ายบาย